ขอสวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องรถไถฟอร์ดสายลั่นทุ่งนะครับ วันนี้มาพ่นฮอร์โมนครับ ก็ ใช้ตัวก้านยาวครับ พ่นทาง คันนาครับไม่ต้องลงในคันนาข้าวครับ ก็ใช้ตัวนี้นะครับ เขาว่าเด่นเขาว่าดีก็สั่งมาจัดการเลยครับ ซุปเปอร์บึ้มครับ ของดีจริงๆ ก็ไม่ได้ค่าสปอนเซอร์นะแต่ว่าเห็นของเขามันดีก็เลยเอามา เสนอมาแนะนำพี่น้องที่จะ ใช้พ่นข้าวนะครับ อันนี้ก็สารจับใบนะครับ ตัวนี้เลยสูตรเด็ดของผมเลยฮอร์โมนนมสดครับช่วงข้าวกำลังจะออกรวงครับ ใส่ประมาณ แล้วแต่เราจะใช้ครับบาง อยู่นี่ผมใช้ประมาณไอ้ฮอร์โมนนมสดนะ40 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรผสมกับ ซุปเปอร์บึ้มครับ ผสมกันซุปเปอร์บึ้มก็20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรครับประมาณนี้ก็ผสมกันเลยครับ ก็อย่างที่เห็นครับข้าวกำลังเริ่มออกรวงครับ เรามาดูรวงใกล้ๆเลยครับ พี่น้องท่านใดที่มีเครื่องพ่นเก่าๆนะครับพ่นฮอร์โมนเก่าๆแปลงได้นะครับ รับรองเครื่องแรงมากเลยครับผมแปลงใส่เขาเรียกว่าอะไรนะหม้อลมเนาะ โอ้แรงดีมากเลยครับ ตรงนี้เป็นเครื่องเก่านะครับเรามาแปลงเอา ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ เอาบรรยากาศนาตอนเช้าเนาะไม่เช้าแหละสายๆแหละ ไม่ชมเพราะว่าเพิ่งฉีดฮอร์โมนเสร็จ ไม่ค่อยได้มีเวลาได้ทำคลิปนะครับ ก็เลยวันนี้พอดีมาพ่นฮอร์โมนครับ ก็เลย ทำคลิปให้พี่น้อง FC ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ว่าข้าวที่ พ่นปุ๋ยเกต แล้วก็ ฮอร์โมนโฟที แล้วก็ซุปเปอร์บึ้มแล้วนมสดเป็นยังไงก็ตามที่เห็นครับ ก็ถือว่าดีครับ แปลงเนี้ยผมใช้ ปุ๋ยเม็ดอะหมดแค่ สองปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยเคมีทางเม็ดนะครับ นา8 ไร่ ใส่รอบเดียวครับทีเหลือก็พ่นฮอร์โมนเอาเพราะว่าประหยัดปุ๋ยได้เยอะเลยครับ ก็ดูรวงข้าวครับ ก็ตอนนี้ใส่ปุ๋ยก็ใส่ตั้งแต่ข้าวเล็กๆครับ ตอนนี้ก็ใช้ฮอร์โมนฉีดเอานะครับ เพราะว่าผมไม่มีงบใส่รับรวงเนาะเพราะว่าปุ๋ยมันราคาสูงนะครับ เลยต้องหาวิธี ที่ลดต้นทุนนะครับ ก็ใช้ฮอร์โมนนะครับ ก็ แนะนำพี่ๆน้องครับนี่ครับสำหรับคนต้นทุนน้อยเนาะ เหมือนผมเนี่ยผมก็ต้นทุนน้อย ก็ ฉีดฮอร์โมนทางใบได้ผลจริงครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ พบกันในคลิปหน้าครับ ก็ขอขอบคุณครับผม